สวัสดีเช้าวันใหม่นะครับ เมื่อวานเป็นวันแห่งการขอบคุณสายน้ำและขอขมานะครับ มีการเขาเรียกว่าลอยกระทงนะครับ ก็มีการลอยกระทงกันเมื่อคืน แต่ว่าผมตื่นเช้าวันนี้มากเลย แล้วก็เพื่อจะมาดูสภาพที่หลงเหลือว่า มันมีกระทงติดอยู่ชายหาดเยอะแค่ไหน ลองมาดูกันดีกว่าครับว่าเป็นยังไงบ้าง วันนี้ผมจะไล่เก็บแค่กระทงนะครับ เพราะว่าผมมีเวลาจำกัดมากเลย ต้องรีบไปธุระ ดูครับกระทงนะครับ ยังไงมันก็มีเข็มเล็ก ๆ อยู่เนี่ยครับนี่ครับ ผมจะเลือกเก็บแต่กระทงนะครับ เพราะว่ามันอันตรายเหลือเกิน มันจะมีเข็มเล็กๆรอคนมา ถูกเหยียบนะครับ อันตรายเกินไป เฮ้ยมันไม่ใช่แค่ ชิ้นใหญ่ๆนะครับ มันเป็นชิ้นเล็ก ๆ ที่มัน พร้อมจะตำขาได้เลยนะครับนี่ ครับ เหมือนกับ เราตั้งใจจะเอา ตะปูและ แหลมๆเนี่ยมาไว้ชายหาดจริงๆนะครับ โอ้ยผมเศร้าจังเลย ระวังเด็กๆนะครับ ที่เล่นชายหาด ระวังกันหน่อยนะครับ เยอะเลย โอ้โห โอ้ย ตะปูตะปูหมุดเล็บแหลมตะปูใหญ่ สุดยอดมีทุกอันเลย ดอกไม้ยังมีเลยเนี่ย ดอกไม้กับเข็มพิษ ดอกไม้กับเข็มพิษนะครับ งานเข้าเลยล่ะ งดเล่นชายหาดก่อนนะครับ ต้องมาช่วยเก็บแล้วนะครับ มันเยอะมากแล้วมันก็หนักด้วย เด็กๆเก็บไม่ได้นะครับ มีตะปูด้วย ขอความร่วมมือนะครับ ต้องช่วยกันเก็บก่อนที่มันจะ โอ้โห ก่อนที่มันจะลอยหายไปหรือว่าแตกออกมาเป็นชิ้นๆเล็กๆนะครับ ยิ่งเก็บยากไปอีกเลย ขอความร่วมมือนะครับ กระทงอันนี้ ลอยน้ำแน่นอน ว้าว มีลูกโป่งด้วย เป็นขวดยานะครับ ว้าว ดูสิความตั้งใจของเขานะครับ เป็นกระทงประดิษฐ์เอง สุดยอดเลยครับ สร้างสรรค์ผลงานครับ แต่ก็คือการ ได้เอาขยะ มา ลอยน้ำนั่นเองนะครับ เอาขยะมาลอยน้ำดูโห เป็นถุงยางอนามัยนั่นเองนะครับ สุดยอดเลย กระทงนี้น่าจะได้รับรางวัล ความคิดสร้างสรรค์ดีเด่น ครับ ขวดยาลอยน้ำพร้อมกับถุงยางแต่เป็นขยะในทะเลจนได้ ยอด